ต่อไปไม่ต้องไปแออัดอยู่บนโรงพยาบาลนะครับ
ครับสถานที่เราจะได้กว้างขวางแออัด
ก็จะมาเปิดรับบริการผู้ป่วยสูงอายุผู้ป่วยความดันเบาหวานที่ตึกนี้เลยครับ
ครับ
อาคารส่งเสริมสุขภาพนะครับก็จะมีคุณหมอมาตรวจที่นี่สวัสดีครับท่านอดีตสจวันนี้มามาร่วมงานกับเราด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับก่อนหน้านี้มีทีมงานจาก บ้านบางแดงหมู่ที่เจ็ดนะครับใส่ชุดสีแดงมาเป็นอสมและทีมงานนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง นะครับแล้วก็มีพี่น้องตามมาด้วย
ครับท่านอดีตสจเจตนาสามคนนะครับ
ครับ
วันนี้ท่านมาร่วมงานนะครับ
ครับพระป่ามาทำบุญกับเราด้วยนะครับตอนนี้ ก็คือพี่น้องที่เดินทางมาถึงนะครับก็ ทุกท่านเลยนะครับก็เข้ามาถึงที่บริเวณพิธีงานและขอเชิญที่ เต็นท์ประรำพิธีนะครับใครที่นำพระป่ามานะครับกรุณานำมาลงทะเบียนณจุดคัดกรองผ้าป่า
ก็จะมีคุณหมอมาตรวจที่นี่มาเจาะเลือดที่นี่นะครับมาจ่ายยาที่นี่เสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยครับไม่ต้องไปนั่งรอ มาตั้งแต่หกโมงเช้ากลับบ่ายสองอย่างเงี้ยครับต่อไปไม่ต้องแล้วครับนะก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวอำเภอตรอนครับ
ครับมาแล้วนะครับผ้าป่าวัดชัยมงคล ที่น้ำอ่างนะครับวัดชัยมงคลน้ำอ่างกำลังลงทะเบียนอยู่นะครับมากองใหญ่เลยนะครับ กำลังขึ้นพื้นเลยนะได้ยินเสียงกองใหญ่
แล้วอีกหนึ่งวัตถุประสงค์นะครับในการจัดทำผ้าป่าในวันนี้คือว่า นอกจากจะจัดสร้างอาคารส่งเสริมสุขภาพที่ท่านเห็นกำลังก่อสร้างนี้นะครับเราจะมีการสร้างอีกหนึ่งอาคารนะครับบริเวณด้านทิศใต้ ใช้ชื่อว่าอาคารบริการทันตกรรมนะครับอาคารบริการทันตกรรมก็คือว่าจะยกบริการทันตกรรมทั้งหมดเนี่ยออกไปที่ตึกใหม่เลยนะครับ ก็จะมียูนิตทันตกรรมเพิ่มขึ้นนะคุณหมอทันตแพทย์ก็จะให้บริการได้สะดวกขึ้น
ครับ
ท่านผู้ช่วยครับตอนนี้
ครับไปลงทะเบียนนะครับแล้วไปถวายที่ของท่านเองนะครับจาก พ่อแม่พี่น้องคุณนะครับ ขอจากพี่น้องจากแสนขันนะครับตัวแทนแสนขันมาแล้วใช่ไหม ของตัวเองใช่ไหม ขอบคุณมากเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโรงทานด้วยใช่ไหมครับ โรงทานที่มาใช่ไหมครับ
ครับอาคารที่เราจะสร้างอยู่นะครับเป็นอาคารทันตกรรมนะครับเราก็จะบริการทางด้านทันตกรรมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นขูดหินปูนถอนฟัน อุดฟัน แล้วก็
รักษาของรากฟัน
ทำฟันปลอม
ทำฟันปลอม
ฟันปลอมด้วยนะต่อไปคิวไม่ยาวละนะ
ต่อไปก็จะบริการท่านได้เร็วขึ้น
คิวคิวจะไม่ยาวนะ
ครับ
ต ตอนนี้คิวยาวยิ่งกับเราอีก ห้าเดือนหกเดือนนะครับกว่าจะได้รับทำ
ห้าหกเดือนครับ อ่า
บางคนปวดทนไม่ไหวถอนเองเลย
รอถอนเองเลย
ถอนเองเลยทีนี้ถ้าเรามีอาคารทันตกรรมเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้องชาวเมืองตรอนและใกล้เคียงที่มา
วัดบ้านแก่งใต้นะครับคณะศรัทธาจากวัดบ้านแก่งใต้นะครับ
วัดแก่ มานะครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ท่าน นายชาตรีบุญมากนะครับท่านนายอำเภอตรอน นะครับ ซึ่งเป็นคณะโรงพยาบาลตรอนตรงโรงพยาบาลนะครับ
ผมผมจะไปถ่ายด้วย
ครับผมถือไม้ให้ ท่านเป็นกันเองกันมากกับพวกเรามากเลยนะครับไม่ว่างานไหนงานนั้นนะครับไม่ว่างานบุญงานกุศล นะครับ ก็ได้รับ ความเมตตาจากท่านทุกงานนะครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับท่านชาตรีบุญมากท่านนายอำเภอตรอนก็เดินทางมาถึงบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็มาร่วมงานบุญกับเราและให้เกียรติมาร่วมพิธีกับเราด้วยในวันนี้นะครับ มองซ้ายมองขวาตอนนี้คนเต็มไปหมดแล้วนะครับพี่น้องทั้ง ทั้งโยมพูดอย่างนี้ถูกไหมฮะ ทั้งทั้งคฤหัสถ์และฆราวาสต้องพูดอย่างนี้นะฮะ
ท่านผู้ช่วยครับ
ครับ
รู้สึกเราจะโดนไล่นะครับเนี่ย
โดนแดดไล่
เราโดนแดดไล่เราก็ออกมากลางถนนมากขึ้นมากขึ้นแล้วตอนนี้นะ
นะฮะสายไมค์ก็สั้นนะครับ
ครับท่าน
ครับขอกราบนิมนต์พระคุณท่านนะครับ
ท่านชาตรีบุญมากท่านเป็นนายอำเภอที่ เป็นกันเองมากๆเลย
มากเลยครับ
โอ้ ไปติดต่อราชการอะไรต่างๆเนี่ยท่าน
ให้ความเป็นกันเอง
ยังไงดีครับให้ความเป็นกันเองมากเลยอันนี้
นะครับและบริการนะครับดีเยี่ยม
ครับก็นับว่าเป็นโชคดีของเราชาวอำเภอตรอนนะครับที่ท่านนายอำเภอได้มาบริหารบ้านเมืองดูแลทุกสุขพี่น้องของเราครับ
ครับอำเภอตรอนโชคดีหลายอย่างครับมาผมว่าในพศนี้นะครับเรามีนายอำเภอที่เข้าใจงานของประชาชนมีท่านผู้อำนวยการที่ทำงานลงลึกถึงรากหญ้าของประชาชนนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลตรอนคนใหม่ ก็ทำให้เกิดการท่านวันนี้เป็นวันหยุดนะครับแต่ท่านให้เกียรติกับทางอำเภอตรอนมากนะครับในการที่จะมาร่วมเป็นเจ้าภาพพูดอย่างนั้นดีกว่านะครับท่านก็คือบุคคลในองค์กรสาธารณสุขมาร่วมเป็นเจ้าภาพในการทอดผ้าป่าของเราในครั้งนี้นะครับต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณท่าน รองเกียรติศักดิ์มากเลยนะครับ
ครับสำหรับพี่น้องที่เดินทางมาถึงและนำผ้าป่ามาร่วมทอดนะครับขอความกรุณามาที่จุดรับกองผ้าป่าก่อนนะครับเมื่อเมื่อรับเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็นำมาถวายนะครับท่านพระคุณท่าน ตรงบริเวณหลังเต็นท์พิธีนะครับด้วยมือของท่านเองได้เลยนะครับไม่ว่าผ้าป่าของท่านจะเป็นกี่บาทจะเป็นกี่สิบจะเป็นกี่ร้อยก็ท่านก็สามารถที่จะมาถวายด้วยมือของท่านเองได้นะครับ ตอนนี้เราเห็นรถจากสำนักงานหลักประกันสุข
นะฮะใช่ครับ ผม ถ้าผมไม่ถือไม้เนี่ยผมไม่รำด้วยเลยเนี่ย
จากชมรมผู้สูงอายุตำบลน้ำอ่างนะครับท่านยังแข็งแรงอยู่เลยนะตีกลองยังดังอยู่เลยครับ
ครับ
เดี๋ยวเราต้องหาปี๊บมาให้ตีด้วยนะ แล้วก็มีทีมงานฟ้อนรำให้เราดูด้วยนะครับพี่น้องที่มาถึง
โหล
บริเวณงานนะครับขอเชิญพักผ่อนตามอัธยาศัย
หนึ่งสองสามสี่
เรามีเก้าอี้นะครับไว้ต้อนรับท่านด้านในยังว่างอยู่เยอะเลยนะครับ
โหลหนึ่งสองสามสี่
ด้านในนะครับด้านในของเต็นท์พิธีนะครับก็มี ที่ว่างนะครับสำหรับให้กับพ่อแม่พี่น้องได้พักผ่อนตามอัธยาศัยส่วนท่านที่ยัง
test test เช็คเช็คเช็ค ทดสอบ ทดสอบ
อำเภอตรอนของเรานะครับเป็น เจ้าคณะอำเภอตรอนนะครับก็นำกองผ้าป่าจากวัดธรรมาธิปไตยนะครับซึ่งเป็นท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ที่นั่นนะครับ มามากองใหญ่เลยนะครับก็เห็นแล้วชื่นอกชื่นใจนะครับแทนคณะทำงานของโรงพยาบาลตรอน
ครับพระเดชพระคุณท่านพระมหามงคลกัตตบุญโยนะครับเจ้าคณะอำเภอตรอนเจ้าวัดวัดธรรมาธิปไตยครับ
ครับ ครับ
ท่านเป็นหัวหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่เนี่ย
ครับ
ประชุมเนี่ยเจ็ดแปดครั้งท่านมาทุกครั้งเลยนะครับ ท่านมาทุกครั้งเลยนะเกรงใจท่านมากๆเลยนะแล้วท่านประสานงานคณะสงฆ์อำเภอตรอนทั้งหมดเลยนะครับ
ครับงาน ครับงานงานใหญ่อย่างนี้ ครับงานใหญ่อย่างนี้ต้องอาศัยคนที่มี
กิจกรรมพระป่าของเราวันนี้ครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ
ครับ อันนี้มี จากโรงทานนะครับอาหารที่มาเสริมในโรงทาน เพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ด้านหลังเราเนี่ยนะครับโรงทานก็มีอาหารที่เราจัดเตรียมไว้ในเต็นท์เยอะเป็นจำนวนมากนะครับที่จะมาเลี้ยง รองรับนะครับกับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วยังไม่ได้ลองท้องไว้นะครับยังไม่ได้ลองท้องอาหารเช้าก็สามารถที่จะไปลองท้องก่อนก็ได้นะครับ
ท่านผู้ช่วยครับหลังจากที่ไปที่โรงทานนะครับรับประทานอาหารเสร็จแล้ว
ครับ ครับ
มาที่ประรำพิธีจะมีน้ำดื่มบริการที่
ของ ครับ เป็นที่ตั้งของน้ำนะครับอยู่บริเวณด้านหลังของเต็นท์โดยรอบนะครับ
หมู่ห้าบ้านแก่งครับทีมงานอสมหมู่ห้าบ้านแก่งครับ
ครับแล้วก็ท่านนายกดำเนิน
ท่านนายก ดำเนิน
นันเขียวนะครับและทีมงาน
นางเขียวครับจากอบตน้ำอ่างครับและทีมงานครับ
ครับ ครับ
โอ้ขอบพระคุณท่านอย่างสูงเลยครับ
อสมก็มาท่านคณะสัตท่านอบตก็มานะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นมาจากทีมงานใหญ่เลยครับจากอบตน้ำอ่างนะครับนำโดยท่านนายกดำเนินนางเขียวนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ่างนะครับท่านร้อยตรีม้วนอินถานะครับท่านรองนายก ท่านท่านเสนียนสิทธิเจริญนะครับท่านรองนายก ท่านบุญเลิศบุญน้ำอ่างนะครับเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ่างท่านปลัดประสานชัยไฝ นะครับปลัด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ่างนะครับคุณรุ่งรัตน์จันมีและครอบครัว นะครับคุณกิติยาสิริชัยเมธาและครอบครัวนะครับแล้วก็ข้าราชการพนักงานอบตน้ำอ่างทุกท่านนะครับ
ท่านประสงค์มั่นกันนานนะครับประธานอสมอำเภอตรอนนะครับและท่านเป็นประธานอสมที่หมู่ห้าบ้านแก่งด้วยวันนี้มาร่วมกิจกรรมเรานะครับเรียนเชิญที่ประรำพิธีเลยครับ
อำเภอตอน
วัดวังหินนะครับ
ครับวัดวังหินครับ
วัดวังหินกองใหญ่เลยครับกองใหญ่เลยครับ
วัดวังหินแล้วก็ นี่วัดวังแดงนะครับแล้วก็ที่วัดวังแดงวัดวังหินนะครับก็ท่านคณะสงฆ์ได้นำผ้าป่ามาร่วม ในการทอดครั้งนี้ด้วยนะครับต้องกราบขอบพระคุณพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับแล้วมีคุณแม่นะครับห่อผ้ามานะห่อถุงผ้ามาบอกจะมาทำบุญกับโรงพยาบาลตรอนของเรานะครับ สุขภาพไม่ดีนะครับแต่จิตใจในดีนะครับตั้งใจจะมาทำบุญกับเราตั้งใจมา วัดหัวดาน
เจ้าคณะตำบลทองแสนขันนะครับเจ้าครับเชิญครับ
ครับ ครับแล้วเมื่อสักครู่ผมเห็น
บนเลยครับ
ท่านเจ้าอาวาสวัดถาวรสามัคคีธรรมหรือที่เราเรียกว่าบ้านหัวดานที่บางแดงนะครับได้เดินทางมาถึงที่ที่งานของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอกราบนิมนต์พระคุณท่านทุกท่านนะครับตรงโต๊ะที่เราจะเตรียมไว้ให้อยู่ทางด้านเหนือของเต็นท์ประรำพิธีของเราครับ
ท่านท่านผู้ช่วยครับ
ครับ
ทีมงานต้อนรับของเราเนี่ยวันนี้ทั้งสวยๆทั้งหล่อๆกันทุกคนเลยนะครับวันนี้จะสวยจะหล่อได้เนี่ย
ครับนำทีม
ชุดที่สวมใส่วันนี้นะครับได้รับเกียรติจาก ทีมงานของท่านอาจารย์ลุงลาวันเขียวพิยะนะครับจากโรงเรียนบ้านชัยมงคล
อ๋อชุด
ขึ้นชื่อเรื่องผ้าทออยู่แล้วครับ
ชุดนี้ท่านได้แต่ใดมานะครับ
นี่เลยครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
วันนี้หาดสองแควนี่แกงหยวก
ท่านจอมเก่งหยวกครับ
<laughs> ท่านจองแกงหยวกเลยนะครับ
หาตะแควนต้นกล้วยเยอะ
หม้อเบิ่มเลยนะหม้อเบิ่มเลยนะวันนี้
ครับมากองผ้าป่าสามัคคีจากวัดหาดสองแคว แล้วก็พระคุณท่านนะครับนำโดยท่านพระครูมงคลสิริวิธานนะครับเจ้าวาดวัดหาดสองแควนะครับ
แล้ว ท่าน เจ้าวาดเองเนี่ยบริจาคส่วนตัวหนึ่งหมื่นบาทครับหนึ่งหมื่นบาทเลยนะครับขอกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้เป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ครับ ท่านพระครูเลิศนะเราเราเราก็จะเรียกท่านอย่างนั้นนะครับพระครูมงคลสิริวิธาน เจ้าหน้าที่เราให้การต้อนรับนะครับก็ตอนนี้มีกองผ้าป่านะครับจาก ที่ไหนไม่ทราบนะครับนำขนมจีนมาด้วยนะครับ เริ่มทยอยเดินทางมาถึงเป็นผ้าป่าจากวัด
ด้านด้านข้างทั้งหมดเลยนะครับนะโดยรอบเลยครับ
เมื่อกี้เป็นผ้าป่าของป้าถนัดนาคคนพันนะครับ
ก็อาจจะบริการท่านได้
จากบ้านร้องประดู อยู่ตำบลบ้านแก่งนะครับเป็น
โอ้ยไม่ต้องถ่ายมากรู้จักมหาช้างป่ะ
กองผ้าป่าส่วนตัวนะครับจัดตั้งกองมากับรวบรวมกับญาติพี่น้องของท่าน
รู้จักเหรอ วัดเกาะคงเวียนอ่ะ พวกว่าจะไปเที่ยวพาไปเที่ยวสุโขทัยหน่อย
นะครับ
ไปเปล่า
วันนี้พระคุณท่านจากวัดต่างๆในอำเภอตรอนและ
ยี่สิบเจ็ดเช้า ไปรับพระป่าด้วย
อำเภอใกล้เคียงนะครับในหลายในหลายวัดนี่ผมเห็นแล้วนะครับเดินทางมาถึงท่านมาพร้อมกับกองผ้าป่าที่มาจะร่วมสนับสนุนโรงพยาบาลตอนของเรานะครับในการก่อสร้างอาคาร นะครับรักษาผู้ป่วย
เจ้าหน้าที่เราได้จัดโต๊ะไว้ ในบริเวณพิธีนะครับก็ขอกราบนิมนต์ทุกรูปเลยนะครับ
ครับเมื่อสักครู่นะครับมี ผ้าป่าจากวัดคุ้มโพทองพัฒนานะครับก็นำผ้าป่ากองใหญ่ มาร่วมทอดกับทางโรงพยาบาลตอนของเรานะครับทีมงานก็นำมานะครับก็สำหรับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
สำหรับพระคุณเจ้าที่มาร่วมในพิธีนะครับขอกราบนิมนต์ด้านในเลยนะครับ ขณะนี้ใกล้ที่จะถึง เวลา ที่เราจะ ทำพิธีการนะครับ ในวันนี้ได้รับความร่วมมือจาก ทุกๆฝ่ายนะครับที่ได้เดิน